สวัสดีค่ะ อาจารย์จรรยาจากภาควิชาการพยาบาลสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะ วันนี้จะมาพูดคุยให้ฟังเกี่ยวกับกลุ่มอาการนะคะของสตรีที่พบได้บ่อยเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของประจำเดือนที่ผิดปกติ ซึ่งประจำเดือนผิดปกติเนี่ยเราจะพบได้นะคะตั้งแต่ตลอดช่วงชีวิตของสตรี คือตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นหรือเริ่มมีประจำเดือน จนกระทั่งไปถึงวัยผู้สูงอายุหรือวัยหลังหมดประจำเดือน ในวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือจะเป็นเรื่องของประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ ประจำเดือนมาช้า ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอก็อย่างเช่นนะคะ มาหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็หายไปสามเดือน หรือว่ามาสามเดือนแล้วหายไปหกเดือนนะคะ ซึ่งจะเกิดจากเรื่องของฮอร์โมนเพศนะคะที่ยังไม่สมดุลนะคะทำให้ ขาดประจำเดือนได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราพบว่านะคะวัยรุ่นนะจะมี กลุ่มอาการหนึ่งที่เรียกว่านะคะ พี ซี โอ เอส หรือว่านะคะ รังไข่นะคะมีถุงไข่สุกหลายใบพร้อมๆกันทำให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมากขึ้นนะคะ นอกจากจะมีประจำเดือนผิดปกติ อาจจะยังทำให้มีสิวขึ้นนะคะมีผมหรือมีขนดกได้นะคะ แล้วก็นะคะอีกอันนึงนะก็คือเรื่องของอาการที่ปวดประจำเดือนมากนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยทุกคนก็จะมีอาการปวดประจำเดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เรารับประทานยาแล้วมันก็จะดีขึ้นหรือว่านอนพักนะคะ เมื่อเมื่อรอบเดือนหายอาการปวดเหล่านี้ก็จะหายไป แต่ว่าถ้ามีอีกนะคะมากกว่านี้ก็คือว่ารับประทานยาแล้วอาการแก้ปวดยังไม่หาย ต้องรับประทานยามากขึ้นทุกเดือนทุกเดือน อันนี้เรียกว่านะคะผิดปกตินะคะอันนี้น่าจะไปพบคุณหมอนะคะ อาจจะมีเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนนะคะในวัยกลางคนนะคะส่วนใหญ่จะพบเรื่องของประจำเดือนผิดปกติก็คือว่าประจำเดือนมามากนะคะในช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี หรือในวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยนะคะผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเพศก็คือเอสโตรเจนเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดเนื้องอกนะคะหรือเยื่อบุ โพรงมดลูกเนี่ยหนาตัวขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีเลือดออกมากได้นะคะ ปกติเราจะใช้ผ้าอนามัยอาจจะวันละ สองถึงสาม แผ่นนะคะ ชุ่มหรือไม่ชุ่มบ้างนะคะ แล้วก็มาประมาณ สาม วัน ห้า วันนะคะ แต่ถ้าประจำเดือนมามากนะคะ แล้วก็มานานอาจจะเป็น ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะคะ ทุก สอง ชั่วโมงแล้วก็ชุ่มอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้อันตรายนะคะ ควรจะไปพบแพทย์ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะซีดนะคะ เรื้อรังหรือทำให้เกิดตกเลือดหรือเกิดช็อกถึงเสียชีวิตได้นะคะ ส่วนในวัยหลังวัยหมดประจำเดือนนะคะ จริงๆเราจะไม่ควรมีเลือดออกแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังพบว่ามีความผิดปกติบางอย่างที่ทำให้เลือดออกได้นะคะ ส่วนใหญ่ ก็ให้นึกถึงสองโรคก็คือนะคะมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกกับมะเร็งปากมดลูก เพราะฉะนั้นควรจะรับการตรวจวินิจฉัยนะคะ ถ้าไปพบคุณหมอก็จะมีการเก็บนะเนื้อเยื่อนะคะหรือเยื่อบุผิวที่โพรงมดลูกนะคะไปส่งตรวจ แล้วก็มีการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเพื่อวินิจฉัยให้ได้ว่าเป็นความผิดปกติจากอะไรนะคะ อันนั้นก็คือกลุ่มอาการแรกก็คือเรื่องของประจำเดือนผิดปกตินะคะ ส่วนนะคะกลุ่มอาการที่สองที่ไม่ควรนิ่งนอนใจเหมือนกันก็คือการคลำพบก้อนนะคะ อาจจะเป็นที่บริเวณหน้าท้องหรือว่ารังไข่ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะในวัยช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยจะมีก้อนที่เกิดจากเนื้องอกนะคะของมดลูก ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นในชั้นในนะคะก็จะทำให้เลือดออกมาก แต่ถ้ามันเกิดขึ้นที่บริเวณเยื่อบุผิวของมดลูก ก็มันจะค่อยๆโตขึ้น แล้วมันอาจจะไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียง ซึ่งนะคะมดลูกของเราเนี่ยก็จะติดอยู่กับกระเพาะปัสสาวะนะคะอาจจะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น หรือนะคะถ้ามันไปเเกิดขึ้นทางด้านหลังของตัวมดลูกนะคะซึ่งติดอยู่กับลำไส้ใหญ่ มันก็จะไปกดลำไส้ใหญ่ทำให้เราถ่ายอุจจาระยากขึ้นนะคะ ท้องผูกหรือต้องใช้แรงในการเบ่งถ่ายอุจจาระมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนหรือก้อนที่บริเวณรังไข่ อันนี้ก็นะคะอาจจะเป็นถุงน้ำหรืออาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอนะคะพบว่ามันผิดปกติอย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรจะไปรีบไปพบแพทย์เนาะส่วนอาการที่สามนะคะที่เจอได้บ่อยในทางนรีเวชเลยก็คือเรื่องของสิ่งคัดหลั่งออกทางช่องคลอดนะคะ อาจจะเป็นตกขาวนะคะ อาจจะเป็นน้ำใสๆหรือสีน้ำตาลนะคะนะแล้วอาจจะมีอาการมีกลิ่นเหม็นคันนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งที่พบบ่อยก็คือเชื้อรา ยิ่งในช่วงของเอ่อฤดูฝนนะคะตากกางเกงชั้นในอย่างเงี้ยนะคะ ในที่อับชื้นไม่โดนแดด เชื้อราก็จะเกิดขึ้นได้ ก็ทำให้เกิดมีอาการคัน แล้วก็มีดิสชาร์จเป็นก้อนๆสีขาวนะคะ ถ้าเราไปตรวจภายในก็จะเห็นได้นะคะ ตกค้างอยู่ในช่องคลอดในปริมาณมากนะคะหรือการใช้ห้องน้ำนะคะที่ไม่สะอาดนะคะ ไม่ได้ล้างน้ำทำความสะอาดราดก่อน พวกนี้เวลาเราถ่ายปัสสาวะไปโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะท่อทางเดินปัสสาวะเราสั้น มันก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยโดยเฉพาะแบคทีเรียนะคะ กระเด็นขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบหรือติดเชื้อได้ ซึ่งก็พบได้บ่อยนะคะในการใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะมานะคะเตือนหรือว่าแนะนำนะคะผู้หญิงนะคะให้เรา concern เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่า มันพบได้บ่อยนะคะควรจะไปพบแพทย์ไม่ควรจะนิ่งนอนใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ